ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับยูริก 2 เรื่องที่คนส่วนมากไม่รู้ ข้อที่ 1 หลักๆเนี่ยหมออยากพูดถึงอาหารยูริกที่คนเข้าใจผิดกันเยอะ โดยมากแล้วเนี่ยจะรู้กันอยู่แล้วว่าการทานเป็ดทานไก่ทำให้ยูริกสูง แต่ในความเป็นจริงแล้วการทานเนื้อสัตว์ทุกชนิดทำให้ยูริกสูงขึ้นได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่ หรือแม้กระทั่งเนื้อปลา เพราะว่าการที่เราทานเนื้อสัตว์เข้าไปยูริกในร่างกายเราเนี่ยมันสูงขึ้นจากการที่ได้ DNA ของเนื้อสัตว์เนี่ยแหละไปสร้างเป็นกรดยูริก สัตว์ทุกชนิดมี DNA หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลดยูริกได้ดีคือเราต้องลดเนื้อสัตว์ทุกชนิด เป็ดไก่หมูวัวรวมทั้งเนื้อปลาก็ต้องลดลงด้วย และยิ่งไปกว่านั้นเราต้องลดการทานน้ำซุปด้วย ไม่ว่าจะเป็นซุปต้มจากกระดูกหมูกระดูกไก่กระดูกวัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีส่วนของเนื้อสัตว์ละลายลงไปอยู่ในน้ำซุปด้วย ถ้าเราซดน้ำซุปเยอะเปรียบเหมือนเราได้เนื้อสัตว์เยอะไปด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมี DNA ของสัตว์ให้เราไปสร้างเป็นยูริกได้อยู่ดีครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ลดเฉพาะเป็ดไก่ต้องลดเนื้อสัตว์ทุกชนิดรวมถึงน้ำซุปที่มาจากสัตว์ด้วยในข้อที่ 2 ความเข้าใจผิดคือห้ามทานยอดผักจริงๆแล้วเนี่ยยอดผักผักผลไม้ต่างๆทานได้ ถ้าเราไม่ได้ทานมากมันไม่ได้ทำให้ยูริกเพิ่มขึ้นสูง แต่ไม่ให้ทานน้ำผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆที่ปั่น เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราเอายอดผักต่างๆมาปั่นทาน มันจะทำให้ยูริกเนี่ยสูงขึ้นได้ แต่ถ้าเราทานสดๆไม่ได้ปั่นเป็นน้ำไม่เป็นไร อันนี้รู้เพิ่มไว้นะว่ายอดผักทานได้ แต่อย่าทานน้ำของผักและผลไม้ปั่น เพราะว่าปริมาณยูริกมันจะละลายอยู่ในน้ำแล้วก็ดื่มเข้าไปเนี่ยมันทำให้ยูริกสูงขึ้นได้ น้ำผลไม้เช่นกัน ในน้ำผลไม้เนี่ยมันมีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ แล้วน้ำตาลฟรุกโตสเป็นตัวดีที่ทำให้ยูริกสูง